โดนนะน่ะ
แล้วตุ้มไว้ ตัว ตัว แอนหลัง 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 ทั้งคุกตัวไม่ได้ โดนยัง
โดนแล้ว
โดนยัง
โดนคุยมึงอะพี่
โอ้ โดนนะน่ะ แล้วตุ้มไว้ ตัว ตัว แอนหลัง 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 ทั้งคุกตัวไม่ได้ โดนยัง
โดนแล้ว
โดนยัง
โดนคุยมึงอะพี่
โอ้ โดนนะน่ะ แล้วตุ้มไว้ ตัว ตัว แอนหลัง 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 ทั้งคุกตัวไม่ได้ โดนยัง
โดนแล้ว
โดนยัง
โดนคุยมึงอะพี่
โอ้ โดนนะน่ะ แล้วตุ้มไว้ ตัว ตัว แอนหลัง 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 ทั้งคุกตัวไม่ได้ โดนยัง
โดนแล้ว
โดนยัง
โดนคุยมึงอะพี่
โอ้ โดนนะน่ะ แล้วตุ้มไว้ ตัว ตัว แอนหลัง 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 ทั้งคุกตัวไม่ได้ โดนยัง
โดนแล้ว
โดนยัง
โดนคุยมึงอะพี่
โอ้ โดนนะน่ะ แล้วตุ้มไว้ ตัว ตัว แอนหลัง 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 ทั้งคุกตัวไม่ได้ โดนยัง
โดนแล้ว
โดนยัง
โดนคุยมึงอะพี่
โอ้ โดนนะน่ะ แล้วตุ้มไว้ ตัว ตัว แอนหลัง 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 ทั้งคุกตัวไม่ได้ โดนยัง
โดนแล้ว
โดนยัง
โดนคุยมึงอะพี่
โอ้